สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนอีกเช่นเคยนะครับนะอ่า อี พี สี่ ผมก็บอกท่านผู้ชมกันแล้วนะว่าผมจะมา อ้อซอมบี้ เอ็น พี ซี ไปที่บ้านผมนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนจากซอมบี้ เอ็น พี ซี ธรรมดากลายเป็นซอมบี้ เอ็น พี ซี เอ้ยกลายเป็น เอ็น พี ซี ธรรมดานะครับนะอ่าเพราะว่าผมต้องการ เอ็น พี ซี ธรรมดามากเป็นอย่างมากเลยนะเพื่อในการแลกของ นะครับ แล้วก็เก็บมังรอนด้วยนะครับแล้วก็ หาหารอพีชไปในตัวด้วยนะครับ อืม มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะบอกว่าดาบผมจะพังแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซึ่งตอนนี้ผมก็บอกว่าหายนะบังเกิดผมครับ ผมลืมเอาไอ้นั่นมา ผมลืมเอาไอ้อะไรอ่ะ ผมลืมเอาไอ้อะไรมา ผมลืมเอาอ่า ผมดาบผมจะพังแล้วเนี่ย ผมผมก็ลืมเอาบล็อกมาด้วยอ่ะ บล็อกปิดตัวมันนะเพราะว่าถ้าไม่ได้เอาบล็อกปิดตัวมันอ่ะคือเวลามันเช้าแสงแดดมันจะแผดเผาซอมบี้ไง บ้านผมก็อยู่ตรงนู้นนะครับนะ ผมจะล่อตัวแรกไปก่อนนะครับ อืมตรงนี้ก็ ฆ่าซอมบี้ไปด้วยไปด้วยกันนะเพราะว่าแต่แต่อย่าไปหาฟัน ตัวเอ เอ็น พี ซี เข้าไปนะ ตอนนี้ต้องใช้ความละเอียดความแม่นยำมากนะเอ้ยไม่ใช่มัน ตอนนี้ต้องผมต้อง แบบใจเย็นมากนะเกิดผมแบบ มือลั่นมัน เอ็น พี ซี เข้านี่คือจบจบเลยนะ เออจบ creeper ว่ะขอค่าขอ ขอสกัดห้ามให้ creeper มามาไอ้นี่ก่อน ผมจะเอา creeper ตกตรงนั้นก่อนเวิร์ดตุ้ม เอ บี ซี เนี่ยไม่ได้รับ damage ก็โอเคครับ คีบหายระเบิดในน้ำดีกว่านะเออมาว่างระเบิดในน้ำดีกว่า เฮ้ยตายไหมน่ะไม่ตายไม่ตายยัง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  เอ็น พี ซี มันว่ายน้ำมาก่อน โอ้ลืมลืมไปเราต้องต่อทางมาด้วยดิ เบิร์ด ตายไหมอ่ะอุ้ยไม่ตายไม่ตาย ยังไม่ตายอยู่โอเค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  อยู่ในน้ำอุ้ยชื่อดาวอีกตัวหนึ่งโอ้ตายแล้วดาวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมีวิธีอยู่อีกวิธีนึงคือวิ่งกลับบ้านแล้วก็ไปเอาบล็อก แล้วซึ่งตอนนี้ซามี่ไปเกิดบนหลังคาบ้านผมผมลืมปักทอด เออ มาเลยลงมาเลยซัมบี้ ต้องของกลับเข้าบ้านไป เอาบล็อก cobblestone มาก่อน หาบล็อกเออก็ได้ cover อยู่ไหน cobblestone อยู่ไหน cobblestone อยู่ไหนเฮ้ยหาไม่เจออยู่ไหน cobblestone อยู่ไหนเออนี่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  ผมเอาไปชุดหนึ่งอะ ต่อสะพานข้ามมาเนี่ย ที่ไหนวะ ไม่ใช่เกมมันสปอน หายไปนี่ผมเครียดมากเลยนะ อุ้ยเฮียตบตบหน้าทิ่มเลยอะ ที่ไหนวะเฮ้ยขอฆ่า Enderman หน่อยดิ อืม อืมมาเลย Ender Ender ตอนนี้เขาขอฆ่า Ender เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยซอมบี้ NPC หายไปไหนอะ ที่ไหนวะ ซอมบี้ NPC ไหนงั้นเนี่ย เอออยู่นี่อยู่นี่อุ้ยปลอดภัยยังปลอดภัยอยู่ยังปลอดภัยอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวผมต่อสะพานข้ามไปฝั่งนู้นก่อน จะไปซิกแซกไปเลยอะ <laughs> หรือไม่ได้เอาอย่าใต้น้ำมาด้วย night vision ไม่ได้เอามาโอ้ตาย ห้ามให้มันกลายเป็นซอมบี้ใต้น้ำนะเว้ยโหซอมบี้ NPC หลักๆเลยคือห้ามให้มันกลายเป็นซอมบี้ใต้น้ำ ต่อผมจะต่อซิกแซกมาก่อนนะ อย่ากลายซอมบี้ใต้น้ำนะเว้ยคุณคุณชิบหายผมทำสิ่งผิด ผมต่อสะพานมาก็ได้ปะต่อแบบซิกแซกอ่ะ อืมอืมข้าม อุ้ยเฮียซอมบี้ อืมอืม ขึ้นมาเร็ว เออมันมันก็พยายามขึ้นมาอยู่นะแต่มันขึ้นช้ามากอะ ขึ้นมาแล้วเอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว สเกลก็เกิดว่ะ มึง โอเค โอเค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 มัน ดึงมาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยยาก ยากมากเลยกว่าจะดึงมันมาได้อะมันมันเมินอ่ะโอเคมามามาเร็ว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  ชิบหายเช้าแล้วเนี่ยโอ้ยอยากตายกันว่างั้นไหมครับ มามึงมานี่ กดชิปทำเพื่อ มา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 เร็วเร็วเลยซอมบี้ซอมบี้ อุ้ยเชี่ยจะเช้าแล้วเหรอตายหาแล้ว ตาย งาน งานสวยผมแล้วครับ ต่อบล็อกขึ้นสูงสูงสามนี้สามบล็อกก่อน โอ้ยลืมไปมันมันกระโดดตีได้ เฮ้ยชิบหายอะหายนะหายนะมาเกิดแล้ว ไม่ใช่อุ้ย สองบล็อกมันคุณจำได้ไหมว่ามันกระโดดตีก็ได้อุ้ย ชิบหายชิบหายบล็อกเด้งบล็อกเด้ง จะเช้าอยู่แล้วพา NPC เข้าบ้านก่อนแล้วกันนะ จะเช้าอยู่แล้วเออพาเข้าบ้านเลย ไม่จะเช้าอยู่แล้วมึงโอ้ยหายอะ หายใจนะมึงมานี่ ก่อนมึงจะตายซอมบี้ จะตายเลย พังเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิด ปิดมุมก่อน โอเคโอเค โอเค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  โอเคโอเคโอเค เอออย่างนี้ได้ได้ เวลานี้เวลานี้ก็อุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับโอ้โหเกือบไปแล้วอยู่อย่างนี้ไปก่อนกันโอ้ชิบหายแล้วโอ้ แต่ว่าผมขอหาผม ทำไงทำไงทำไงดี งั้นมึงอยู่ ขุดตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมขอขุด cobblestone ไปก่อนนะ อืม ชึบชึบ ชึบชึบ หาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่สนละ เจาะบ้านเลยแล้วกันฮะ <laughs> เจาะ ซอมบี้ยังอยู่ไหม อ่ะยังอยู่ยังอยู่ ถ้าถ้ายังอยู่ก็แต่ว่าเราเล่นถูกละ ขอเจาะบ้านนะเอา cobblestone มา เดี๋ยวผมค่อยอุดทีหลังอืมเดี๋ยวช่วยซอมบี้ ยิงเจอก่อนเดี๋ยวผมจะล่อมาตอนกลางคืนนะเพราะกลางวันจะหาทำ เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนกลางคืนเลยเลยแล้วกัน โอเคนะครับตัดมาตอนนี้ผมกำลังจะปรุงยาอ่า ปรุงยาเพื่อช่วยซอมบี้นะครับนะเพราะว่า อ่า เพราะว่าตอนที่ผมจะช่วยซอมบี้เนี่ยผมจะแปลงกายมันให้กลายเป็นเอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อซอมบี้เออเป็นกลายเป็น เอ็น พี ซี ธรรมดานะครับนะซึ่งผมก็ต้องมาปรุงยาครับซึ่งผมก็ ตอนนี้ผมก็เจอปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือว่า ผมยังลงไปได้ยังไงเนี่ยคือผมขัง เอ็น พี ซี ไว้ใต้บ้านอ่ะ เนี่ยผมขังไว้ตรงเนี้ย ข้างล่างเนี่ย อันนี้ผมขุดคือผมขุดเอาของนะครับนะคือเข้าไปเข้าไปไม่ได้นะตรงนี้ก็ขุดเอาของเอาอะ แบบเจอผมเจออะไรเอาออกมาหมดอ่ะเออ เดี๋ยว ผมก็เอาพวกแอป แอปเปิลเตรียมแอปเปิลทองเตรียมรอเลยนะครับนะเพื่อให้ มัน อันนี้เสร็จนะเดี๋ยวแอปเปิลทองครับไงวะไม่ได้ครับนาน เออเรื่องเล่นนานเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ขึ้นไปชั้นสองก่อน มันทองครับไงวะใช้โกอินก็อตหรือ อันนี้ธรรมดาอ๋อ เดี๋ยวของเต็มอ่ะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บ ใต้ข้างใต้บ้านก่อน โอเคจะเรียกว่าเวลาเย็นๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอเอาของบางอย่างออกจากตัวก่อน เช่นแท่งเบสอันนี้ผมออกไปได้ละ นั่นบนตรงนี้ก็ผมเอาพวกซีดเก็บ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 ไปไปเลยอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่ได้อุ้ยเชี่ยทุบผมเพื่อ นี่ผมก็ขอเป็นที่เก็บพวกธนูธนูชุดเกราะ นะครับนะชุดเกราะต่างๆก็มาอยู่ตรงนี้ให้ทั้งหมดเลย แต่โอ้ย ตอนนี้ผม เดี๋ยวเก็บกระดูกไว้ ผมตอนนี้ผมพยายามเคลียร์ของออกจากร่างกายให้หมด ก่อนนะครับ กองเก็บเลยเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาวาง อันนี้เก็บเก็บ เก็บ เดี๋ยวค่อยคัดแยกของใหม่ไอ้กุนก้อนนี้ออกมา เน่าเก็บไปเลย นี้ใช่ไหม ต้องใส่ไอ้ ไอ้นี่ใช่ไหมถึงมันจะกลายเป็นไอ้น่ะ เดี๋ยว ผมก็ต้อง เอ่อ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวนะผมคิดไปแป๊บนะขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงต่อ คือผม ผมแทบจะจะ จำไอ้ชิบหายละ ผมคราฟผิดอ้าวเว้ยงานสวยผมแล้วครับ ผมไม่ได้เงินนานเดี๋ยว ผมขอใช้เวลาแป๊บนึงนะในการคิด คิดก่อนนะครับว่ามันจะทำไงต่อนะเพราะว่าก็จำ วิธีไม่ได้แล้วอ่ะเออขอตั้งคิดแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมา โอเคนะครับผมก็กลับมาอ่า วิธีทำนะครับก็อันนี้ครับปลายาวิกเนตไปก่อนนะครับนะยาวิกเนตทำไงก็ก็คือคุณต้องมีอ่า เห็ดสีผักเห็ดสีน้ำตาลแล้วก็ ตาแมงมุมครับ เห็ดสีน้ำตาลตาแมงมุมแล้วก็ น้ำตาลน้ำตาลก็คราฟจากอ้อยนะครับชูการ์เคนนะขั้นตอนแรกครับหยกปลาไปก่อน ปลาจะวิกเนตใส่มันก่อนนะครับต่อไปก็ปอดแอปเปิลทองอัพเลยนี่ ผมแนะนำนะครับตอนที่มันเป็น กำลังจะกลายเป็นอันนี้แนะนำนะครับห้ามออกไปไหนห่างจากมันประมาณยี่สิบบล็อกนะครับไม่อย่างนั้นครับมันจะ respawn ทันทีนะ respawn ยังไงเหรอหายไปเลยครับบอกหายเพราะว่าผมเคยเป็นมาแล้วครับนะหายแน่นอน นี่ก็รอบันอ่าอันนี้ไอ้นี่ก่อนนะ อืมโอ้โหช้ามาก แต่ถ้าเกิดทำอันนี้สำเร็จแล้วนี่แหละคือเราจะได้ เอ็น พี ซี มาตัวหนึ่งเลยนะครับนะอ่า เดี๋ยวอาชีพเดี๋ยวผมค่อยให้มันทำก็ได้ ขอแป๊บนึงนะครับ โอเคกลับมาเมื่อกี้มีคนเรียกครับผม โอ้โหรอ รอนานๆอ่ะเดี๋ยวผมตัด ไปอีกอีกแล้วนะครับตัดรอบที่สามรอบที่สี่แล้ว ตัดรอบที่เท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้แล้วนะครับนะผมขอตัดไปก่อนนะครับถ้าเกิดมันกลายเป็น เอ็น พี ซี เมื่อไหร่ ผมจะ กลับมาดูนะครับนะโอเคไป โอเคนะครับโอ้ยกว่าจะทำสำเร็จโอ้ยแรกแรกอะไรอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอุ้ยง่ายชุดเกราะปาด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  กว่าจะได้ตัวหนึ่งนะครับใช้เวลานานเป็นอย่างมาก เฮ้ยวิ่งไปไหนอะ เอ้า ไปไหน อ๋อ มันเข้าบ้านนะครับนะโอ้มึงเข้าบ้านกูเลยเหรอ โอ้โห ซึ่งผมต้องล่อมันออกมาด้านนอกด้วยดิ อืม ออกมา ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ ผมดันมันออกมาก็ได้ ดันมา ออกไปดันมันเอาอย่างนี้เอาได้ปะเออมันจะทุลักทุเลนิดหน่อยนะดันมันออกไปไปด้านนอก ออกไปดิ ออกไปดิ ติดติดติดประตูบ้านน่ะ เย่ไหมครับนี่ตอนนี้ก็ง่ายชุดเกราะนะ ชุดเกราะตัวนี้ก็แบบอ่อนๆเลยอ่ะ โอเคนะผมขออ้อมไปด้านนอกก่อนเอ้ยออกไปด้านนอกฉี่ กูผมว่านะมันไปทำฟาร์มอ่ะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ